เดือนตุลาคมนี้เพื่อนๆมีแผนท่องเที่ยวกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีวันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจในเดือนตุลาคมนี้ จะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย เดือนตุลาคมหลายประเทศจะเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง อากาศเย็นสบาย คนไม่เยอะ และที่สำคัญนะครับ ราคาตั๋วกับที่พักยังไม่สูงเท่าไหร่ เริ่มจากเอเชียนะครับ เดินทางง่าย ราคาย่อมเยา แล้วก็ใกล้บ้านเราด้วย หลายๆ คนก็จะคิดถึงญี่ปุ่นครับ ใช่แล้วครับ ช่วงนี้ญี่ปุ่นเป็นช่วง autumn season นะครับ เมืองที่แนะนำนะครับ ก็จะมีโตเกียว เกียวโต นารา แล้วก็ฟูจิ กิจกรรมส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเดินชมสวนญี่ปุ่นนะครับ ถ่ายภาพใบไม้สีแดงนะครับ แล้วก็แช่ออนเซ็น และญี่ปุ่นช่วงเดือนนี้อากาศดีครับ อยู่ที่ประมาณ 15-25 องศาเท่านั้น ส่วนหากใครมีงบจำกัดนะครับ หรือว่างบไม่ถึงผมแนะนำเป็นไต้หวัน หรือว่าเวียดนามก็ไม่แย่ครับ ช่วงนี้ก็อากาศดีครับ และค่าครองชีพถือว่าถูกมากๆครับ ใกล้เคียงกับบ้านเราเลย ข้ามไปที่ยุโรปกันบ้างนะครับ ยุโรปช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่โรแมนติกที่สุดในรอบปี สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่หลายคนใฝ่ฝันและอยากไปเยือนสักครั้ง ช่วงเดือนตุลาคมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็ชมธรรมชาตินะครับ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5-15 องศาเท่านั้น เมืองที่แนะนำนะครับเป็นลูเซิร์น อินเทอร์เลเคน แล้วก็เซอร์แมทนะครับ กิจกรรมยอดนิยมนะครับก็จะเป็นการนั่งรถไฟชมภูเขา หรือถ่ายภาพนะครับทะเลสาบและใบไม้เปลี่ยนสี ส่วนใครชอบศิลปะหรือว่าความโรแมนติกนะครับผมก็แนะนำฝรั่งเศสนะครับเป็นเมืองที่ได้รับความนิยมเช่นกัน ส่วนใครที่ต้องการประหยัดงบนะครับแต่ก็ยังอยากเที่ยวยุโรปผมแนะนำเป็นสาธารณรัฐเช็กเมืองที่แนะนำก็จะเป็นปรากแล้วก็เชสกี้คุมลอฟจะเป็นแบบเมืองเก่าแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับอุณหภูมิต่ำมากนะครับ8-14
ฟิล
องศาเท่านั้นใครชอบอากาศหนาวนะครับแนะนำถูกใจสายประหยัดแน่นอนนะครับเพราะว่าที่นี่ค่าครองชีพถูกกว่ายุโรปตะวันตก
ถูก
30-40% เลยทีเดียว